1 2 3กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาดูเกม MU classic กัน วันนี้เรามาขอพรแก่ผู้ส่งสาร กิจกรรมตัวนี้มาละงานเฉลิมฉลองเกียรติยศ เราพร้อมที่จะสุ่มกันแล้ว ผมต้องการเอาปีกตัวนี้ มันต้องใช้ 16,000 แต้ม ตั๋วที่สุ่มผมมีอยู่ 250 มีเพชรอยู่ประมาณ 300,000 น่าจะได้ แต่ก่อนที่เราจะไปสุ่มอันนั้นเรามาสุ่มอันนี้ก่อน ถุงพร ถุงพร 100 ถุงเหมือนเดิม เขาเรียกว่าเปิดดวงก่อน เพราะ 100 ถุงมันการันตีอยู่แล้ว 70 และ 80 90 100 สุ่มแค่ 100 พอ คุ้มสุดแล้ว อย่าไปสุ่ม 200 มันเสียค่อนข้างเยอะ โอเค เก็บมานาน กว่าจะมีเพชรประมาณ 300,000 เนี่ย เพชรอะเก็บจริงๆประมาณแป๊บเดียว เพราะมันเติมเดือนประมาณ 2 เดือน แต่ตั๋วเนี่ยเก็บค่อนข้างนานหน่อย ว่ากิจหนึ่งเดือนนี้มาครั้งหนึ่งได้ประมาณ 70 กว่าตั๋ว อันนี้เพิ่งมาได้วันแรกผมได้มาแล้ว 10 ถ้ามันยังไม่ได้ก็ยังเหลือประมาณ 60 คูปอง แต่สุ่มมันเอาอันนี้ก่อนเลย เดี๋ยวลองก่อนว่า 50 ครั้งเนี่ยจะได้ประมาณสักกี่แต้ม ตอนนี้ผมมีอยู่ 0 แต้ม มันแล้วแต่ดวงด้วยนะว่าจะได้กี่แต้ม เพราะว่ามันมีการันตีแต้มอยู่ว่าเหรียญแดนมายาที่เราต้องการเนี่ยมันมีสูงสุดอยู่ที่ 688 มันก็จะมี 100 มี 60 ตามสเต็ปของมันไป ถ้าได้ 688 ถือว่าคุ้ม 10 ครั้งแรก ผมไม่ข้ามสคริปต์นะ ข้ามสคริปต์ไม่ไหว นี่ได้ 900 รอบนี้คุ้ม ได้ 688 มาถือว่าดวงมาดี มาขอพรแก่ผู้ส่งสาร ขอ 688 หน่อย 688 มาดีๆ เมื่อกี้ก็ได้อีกแล้วนะ เมื่อกี้ก็ได้อีกไหม ได้อีกไหม ได้ 200 กว่าแต้ม 70 แล้ว เดี๋ยวถึง 100 ครั้งแล้วจะไปดูว่าเรามีมันกี่แต้ม ได้การ์ดเปลี่ยนไปเป็นมือปืน อาชีพรอง แต่ไม่ต้องสะสมตั้ง 100 ใบนะ 160 นี่เมื่อกี้เกลือ ถือว่าเกลือเลย 300 ตอนนี้มี 4,300 100 4,300 4 4 16 ประมาณ 300 อีกประมาณ 300 ครั้ง สุ่มอีก 300 ครั้ง โอ้โหสวยมาสวย ถ้ามันออกแบบ900อย่างเมื่อกี้เนี่ยใน100ครั้งเนี่ยได้สัก 3-4 ครั้งเนี่ยมันจะดีมาก เนี่ยมันแล้วแต่ดวงอะดวงจริงๆเลย800มา150แล้ว มันมีการันตีไหมว่าสุ่มกี่ครั้งได้ของอะไรไม่มี มีแค่อันแรกอย่างเดียวการันตี450ครั้งหีบเลือกชุด คือ450ได้อันนี้ อย่าถึงเลยไม่อยากถึงไม่อยากได้ด้วย300ขอดีๆหน่อยได้ไหมลูก ขอดีๆหน่อยเพราะว่ามันได้ขั้นต่ำผมเห็นที่ผมได้มาต่ำสุดแค่160อันนี้มา200แล้ว200ไม่ถึงด้วยรอบนี้ไม่ถึง 4,000 ด้วย ได้มา 7,900 เอาเรื่องอยู่นะ จะได้ผมไม่รู้นะเหลืออีกหมื่นอีก 9,000 ขาดอีก 9,000 ต้องได้ยังไงก็ต้องเอาให้ได้สุ่มแล้ว ต่อให้คูปองหมดเพชรคูปองหมดแน่นอน ถ้าเพชรหมดก็ต้องรออีกทีวันสุดท้ายอ่ะ เพชรมีอยู่ 300,000 นะ ตอนนี้หมดแล้ว ได้มา 90,000 เอ้ยไม่ใช่ 90,000 9,000 9,100 เหลืออีกประมาณ 7,000 7,000 กับการสุ่ม ใช้เพชร 10,000 เพชร ต่อ10ครั้ง เรามีอยู่ 300,000 ได้ประมาณอีก300ครั้ง ครั้งละ10,000เพชรนะลูกพี่ โอ้โห200ขาดอีก 7,000 เองอะจะได้ไหมโอ้โห180พอใช้เพชรแล้วมันกินแบบกินเนื้อเลย60โอ้โหต่ำเจี้ยเลี่ยดิน หมดไป 50,000 แล้ววันนี้ ได้มา10,000เดียวขาดอีก 6,000 6,000 6,000 เพชรเหลืออยู่ 260,000 ขาดอีก 6,000 ลูกพี่ ไป โอ้โห60 มันไม่ลงพีคพาร์คเลย โอ้900มาดีหน่อย120ยัง900รอบ50โลนี้ถือว่าดีได้ประมาณ 2,000 กว่า แต่ยังไม่พอ เพชรจะพอหรือเปล่า ได้ผมถึง450ครั้งแน่นอนผมได้กล่องชุดแน่นอนเลยเนี่ย800ถ้ามาถึงขนาดนี้แล้วปกติคนสุ่มประมาณ450ถึง500ถึงได้ ก็แล้วแต่ดวงด้วย นี่อยู่มา400เลยเนี่ย โอ้โห400ก็ 13,000 เพชรเหลือ 160,000 สุ่มได้อีก16ครั้งอีก160ครั้ง ขอ50โลนะให้ได้อะ ถึงจะได้ไหม ขอลงบอมหน่อยได้ไหม699ไป688อะ เพชรจะหมดเลยนะ โอ้โห540ของอย่างอื่นนี้ไม่มีออกเลยนะ จำกัด00 450ได้กล่องนี้มาแล้วกล่องหนึ่งเมื่อกี้เห็นอยู่ โอ้ยจะได้แล้ว แสน เหลืออะไรเหลืออีกแสนเดียวเพชร ไม่แนะนำเลยไม่แนะนำไม่อย่างนี้เก็บคูปองแต่คูปอง ยังไงเราก็ต้องเก็บไว้ ไป เหลืออีกแสนหนึ่งสุ่มได้แค่100ครั้ง100ครั้งนี้ถ้าไม่ซวยนี่ได้แน่นอน แต่ไม่อยากให้เพชรหมดเลย มันน่าจะควรได้แต่450แล้วเนี่ย โอ้180จะได้ไหมเนี่ย โอ้โห120ตอนนี้เพชรน่าจะเหลือประมาณ50,000แล้ว หมดตูดแล้วเนี่ย โอเคได้แล้วเลยด้วย เพชรเหลืออยู่62,000เรามีเพชรอยู่ประมาณตีสัก300,000นะ300,000กับคูปอง250ใช้เพชรหมดตีไว้สัก250,000 250,000กับ คูปอง250ดียังมีเพชรเยียวยาชีวิตเล่นกิจกรรมอื่นได้ ในที่สุดเราก็ได้ปีก7สักทีกว่าจะได้ปีกจุติ3เอาแค่นี้เนี่ยพอเลยเลิกเลยกิจนี้ทีนี้ก็ เก็บกันอีก ยาวนานเอาปีกจบ แรกเลยไม่คิดแล้วเหลืออีก400แต้ม400แต้มเป็นแรกอะไรได้ โอเค ได้สักที ดูผลประกอบการอื่นดิ โอ้โห กล่องอันนี้ได้มา 75 มีสุ่ม 120 อันนี้ 61 อันอื่นก็น่าจะไม่ได้อะไรแล้ว ได้กล่องคอสตูมมาอีกหนึ่งอัน ไม่เกี่ยว ใส่ปีกก่อนเลย ปาบ พลังได้มา 500,000 เนาะ 570,000 ถือว่าโอเค ได้อีกทีได้จบจบ จบจบสิ้นสิ้นกับกิจนี้ กว่าจะสุ่มอีกทีน่าจะอีกนานเลย สำหรับกิจตัวคูปองตัวเมื่อกี้เนี่ย เกียรติยศตอนนี้น่าจะหายกันอีกพักหนึ่งเลย นี่ก็เก็บคูปองยาวเลย เบ็ดเสร็จทั้งหมดผมสุ่มไป 500 ครั้ง แต่ถ้าตัดอีเศษ 400 อันนั้นออกไป น่าจะสุ่มประมาณ 480 หรือ 490 ประมาณนั้น หมดกินเพชรไปทั้ง 20,000 เลย 2 ครั้งนั้น น่าจะดูอ่ะ เลย แต้มผมเหลืออยู่ 422 ไม่ 24 น่าจะได้ตั้งแต่ประมาณ 480 แล้วก็โอเค ตามนั้น ได้กล่องคอสตูมพ่วงมาอีกหนึ่งกล่อง โอเค วันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยเป็นกำลังใจสำหรับคนที่ เก็บ ปีก 3 นี้อยู่นะครับ ก็สู้ๆ ผมก็ต้องเริ่มเก็บเพชรใหม่ โอเค ไปแล้ว บาย สวัสดีครับ